สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรสาวิตรีประภาการนะคะ วันนี้ก็จะมาพากลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการอบรมการใช้งานเครื่องสลัดน้ำมันอัตโนมัติค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีดรปัญญาหันตุลาเป็นผู้สอนนะคะ เราก็ พบกับการใช้เครื่องเลยละกันค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับพี่ไอตัวเครื่องเนี้ยมันจะมี 2 ระบบเนาะมันจะมีระบบที่เป็นเรากดสตาร์ทเอง กดเปิดเอง กับระบบที่มันตั้งเวลาได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ที่ตู้เนี่ยมันจะมีปลั๊กอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเสียบอันเดียวก็พอแล้ว นะครับ เพราะว่าพอเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บไฟก็จะเข้าในตู้นี้ แล้วก็จะมาควบคุมตู้นี้อีกทีหนึ่ง นะครับ อพอเราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บเราเปิดเข้าไปดูในตู้นะครับ มันจะมีเบรกเกอร์อยู่ 2 ตัว พี่ดึงเบรกเกอร์ขึ้นทั้ง 2 ตัวเลย นะครับ พอเปิดเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บพี่จะเห็นไฟสีขาว แสดงว่าไฟมาแล้วนะครับ ไฟมาแล้ว ทีนี้ สวิตช์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเขียนว่า auto กับ man man หมายความว่าพี่จะกดเปิดหรือปิดเองก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็น auto เนี่ยพอกดเปิดปุ๊บ มันจะตั้งเวลาให้เราปิด นะครับ ทีนี้ปุ่มสีแดงอันนี้เป็นปุ่มที่สำคัญเผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินอะไร นะครับ ไฟช็อตหรือว่าปลามันติดข้างในพี่กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะตัดไฟทั้งหมดนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บมันจะไม่เด้งขึ้นมา พี่ต้องหมุนทางขวา นะครับ ขึ้นมา ครับ โหมดแรกที่เราจะสอนกันนะครับ บิดมาที่ขวามือนะครับ มาที่คำว่า man เนี่ย ถ้ากดปุ่มสีเขียวคือสตาร์ท พอกดปุ่มสีเขียวปุ๊บมันจะมีไฟเตือนว่าตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่ นะครับ ถ้าเราอยากให้มันหยุดเรากดปุ่มสีแดง นะครับ อันนี้คือโหมดที่เราเปิดปิดเอง นะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูว่าถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินนะครับ อย่างสมมติเรากดเปิดอยู่ ปลามันติดข้างในมอเตอร์มันติดเรากด ปิดได้เลยนะครับ มันจะตัดไฟทั้งหมด นะครับ ถ้าอยากให้มันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมที่บิดขวา มันจะดีดกลับขึ้นมานะครับ อันนี้คือโหมดที่เป็น manual พี่เปิดปิดเองได้นะครับ อันที่2ที่ถ้าเป็นโหมด auto พี่บิดมาทางซ้าย นะครับ บิดมาทางซ้ายเสร็จปุ๊บ เปิดดูในกล่องเนี่ยจะเห็นเข็มนาฬิกาตรงนี้ นะครับ เข็มนาฬิกาตรงนี้ อันนี้คือหน่วยเป็น 10 นาทีนะครับ หมายความว่าถ้าพี่หมุนมาเลข 5 ตรงนี้ นะครับ มันก็จะคือ 5 นาที นะครับ ถ้าพี่หมุนมาเลข 10 ตรงนี้ มันคือ 10 นาที มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ 10 นาทีแล้วมันจะหยุดนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อน เอาสัก 1 นาที ขีดแรก นะครับ ขีดแรกสัก 1 นาที ข้างในนี้นะครับเปิดออก ก็จะมีผ้า นะครับอันนี้ก็ใส่ปลาเข้าไปข้างในได้เลย นะครับใส่ปลาแล้วก็ปิดฝาได้เลย ครับ
เวลาเราล้างเราใช้แฟบอะไรล้างได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำยาทำความสะอาดทั่วไปเลย
ได้ครับ ได้ครับ ทีนี้เราก็พอสมมุติว่าเราใส่ปลาเสร็จนะครับแล้วเราก็ปิดฝา โอเคเมื่อกี้เราอยากใช้โหมดตั้งเวลาใช่ไหมครับผมตั้งเวลาไว้1 นาที เรากด มันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ1 นาทีหรือ2 นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับเวลาตรงนั้น นี่อันนี้คือ1 นาทีแล้วมันก็จะตัดให้เอง นะครับในกรณีที่เราอยากจะตั้งเวลาไว้เลยปั่นไป10 นาทีแล้วให้มันหยุด นะครับมาตั้งเวลาตรงนี้หรือ กลับมาเหมือนเดิมถ้าอยากแมนนวลนะครับเปิดเองปิดเองก็บิดมาที่ด้านขวาแล้วก็ เปิดได้เลย นะครับ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นใช้งานทั่วไปนะครับ
ข้อควรระวังนะคะ ถ้ามีเสียงแบบนี้เราไม่ควรจะเปิดฝาถัง จะต้องรอให้เงียบสนิทก่อน แล้วเราถึงจะเปิดฝาถังขึ้นมา เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ ก็คือเขาหมุนอยู่อะค่ะ มันอันตรายนะคะ โอเค เปิดฝาถังออกมาปุ๊บ สิ่งที่เราเจอก็คือตะแกรงสะบัด วางลงมา ตะแกรงเนี้ย ถ้าเราเปิดเครื่องนะคะ เขาจะหมุน ดังนั้นก่อนที่จะไปกดหมุนให้ปิดฝาให้เรียบร้อยก่อน นะคะ จากนั้น ตัวนี้ จะใช้ถ้าเกิดปลามีชิ้นใหญ่ เราไม่ต้องใช้ผ้ามุ้งตัวนี้ได้ แต่ถ้าปลาชิ้นเล็กให้เอาผ้ามุ้งใส่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ปลาเอาปลาใส่ลงไปนะคะ หรือถ้าเป็น อะไรที่เป็นน้ำอย่างเช่นเราทำน้ำผลไม้ที่มันมีกากนะคะ เราสามารถทำแบบนี้นะคะ เอาผ้าใส่ก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นน้ำผลไม้ พอเอาผ้าใส่ใช่
อ๋อกอง
เอาผ้าใส่ค่ะ
ผลน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องแบบนี้ แล้วเราก็เอาน้ำเทลงไปตรงนี้เลย น้ำก็จะลงไปพร้อมกาก แล้วก็จะสลัดออกได้นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ
สลัดกาก
แค่การใช้งานแค่นี้เองง่ายๆ วิธีการทำความสะอาดก็คือใช้น้ำยาล้างจานทั่วไปเลย
ค่ะ
ก็
ล้างได้เลย
ทำความสะอาดได้เลย แล้วน้ำก็จะไหลมาตรงนี้ค่ะ ไหลมาช่องเดียวกับน้ำมันนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มทั่วไปก็คือที่เครื่องนี้ทำไว้2กรณีก็คืออย่างที่เมื่อกี้ดร.บัญญาบอกแล้วว่า ถ้าอยู่ที่บ้านเราใช้ระบบอัตโนมัติได้เลย แต่ถ้าพี่ออกไปออกบูธแล้วอยากจะไปทอดอยู่ที่บูธตามที่เราขายใช่ไหมคะ เราสามารถถอดปลั๊กตัวนี้ออกไป ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดเปิดปิดที่ปุ่มนี้ได้ ก็คือเราจะไม่มีอัตโนมัติ กดอย่างเดียว เปิดก็เปิด ปิดก็ปิดเลย แค่นั้นเองค่ะ ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านเราตั้งอัตโนมัติปุ๊บ เราจะไปทอดอย่างอื่นก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะหยุดทำงานเองค่ะ ก็เป็น ชุดสลัดน้ำมันแบบอัตโนมัตินะคะ ที่ได้จากโครงการนี้ค่ะ